เฮ้ยขนมเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
ถ่ายคลิปเหรอ
เป็นเค้กที่อาร์ตป่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา Happy Birthday พี่กลม jetmom น้ำตาเทียน
เบิดเข้าไปเลยเบิดประตูนี้เลยเบิดประตูนี้เลย
Happy birthday
ก็ถามว่ามันเกิดใคร
ไม่เอาเทียนเป่าไม่ดับเหรอเทียนดับ เป่าเป่า ไม่เป่า กินด้วยมึงอ่ะ โอ้โหดูมือมึงดิ